ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผม IceJet TV เหมือนเดิมนะครับผมก็วันนี้พาทุกคนมา เปิด เอฟ ซี Pass ซีซั่นล่าสุดนะครับ อันนี้ผมก็ได้เก็บเวลครบแล้วสามสิบ เวลสามสิบแล้วก็ เดี๋ยวจะรับของที่ซื้อที่เติมไว้เลยนะ เอฟ ซี Pass ในราคาสามร้อยบาท นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวรับของทั้งหมดเลย ไม่มันหมุนนานจัง โอเค ของมาแล้วก็ นี่นะเหลือสปินวงล้อ ขอเวลาสักครู่นะครับผม
แต่จะหมุนเสร็จไหมเพื่อจะทำระบบแบบหมุนทีเดียวให้มันจบๆไปวะ หมุนอย่างนานอ่ะคน น่าจะคอนนี้ไม่ค่อยน่าจะได้ลุ้นเลยนะแค่ร้อยเจ็ดเอง แต่รู้สึกว่า ซีพัทซีซั่นที่แล้วผมจะได้ล็อกบาร์ไปเป็นปี แอล เอช หกแปด ราคาสี่ห้าหมื่นก็ถือว่าโอเคมาดูซีซั่นนี้นะครับว่า จะพอมีอะไรให้เราลุ้นไหมจะมีภูไฟให้เราได้ดูหรือเปล่าซีซั่นนี้นะครับ ขอแค่ไฟมาผมว่าดีใจเลยนะแต่พวกไอ้แชมเปี้ยนพาร์ทเนี่ย ไก่ที่ไฟออกโคตรยากเลย เดี๋ยวสองใบยังต้องรอใบเดียวยังกระพริบเลย
โอเค อันนี้ผมก็รับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ดูที่ไอเทม แล้วก็กดรับเลย เอฟ ซี Pass นี่น่าจะเปิดแป๊บๆก็หมดแล้วนะครับผม เฮ้ย วี ไอ พี เหลืออีกชุดหนึ่ง รับมาด้วย โอเค เดี๋ยวผมเปิดการเงินเลยนะ ที่เหลือเพิ่มมาเลยของ Champion Pass โอเค Champion Pass ไม่เหลือนี่อีกนี่หว่า นี่นี่นี่ Champion Pass ที่ผมได้ก็อยู่ประมาณประมาณหมื่น เอ็ม นะ ประมาณหมื่นหมื่น เอ็ม นิดๆนะครับผม นี่ด้วย ได้มาอีกพันสอง โอเค เหลืออะไรอีก โค้ด ไม่ต้องไปเปิดมาหรอก นี่ก็เลยนะการ์ด การ์ดพวกนี้เปิดทิ้งให้หมดเลย ดี ซี นี่มันยังมีอะไรให้ลุ้นอีกไหมเนี่ย ไม่น่ามีแล้วมั้ง เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวค่อยเปิดทีเดียว เดี๋ยวผมเปิดการ์ดอื่นออกให้หมด การ์ดที่มันไม่น่าจะมีอะไรให้ลุ้น นี้การันตีบวกแปดมีหนึ่งใบนะ อันนี้มียี่สิบสี่ ที เอฟ ที เอ้ย ยี่สิบสี่ ที วาย กับ ที วาย โนมิเน กับ อ ก็น่าลุ้นอยู่นะครับ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน มีการยิบย่อยนี่เปิดชิมลางกัน เปิดชิมลางกันเผื่อมีอะไรดีๆ สี่ มาให้ตีขึ้นห้าหรือเปล่าเนี่ย โอเค เดี๋ยวใบนี้ใบลุ้นบวก เปิดเลยนะ เป็นใบลุ้นนะ เอาไอคอนไปด้วยเลยไหม นี่ไปด้วยเลยแล้วกัน เดี๋ยวการันตีปกแปดเรามีสองใบนะ สองใบสุดท้าย อันนี้ไอคอนเอาไปเปิดพร้อมกันแล้วกันที่เหลือเปิดไปก่อน ขอเก็บไว้ลุ้นบ้างนะ สีเอ้ยมีไฟว่ะ อะไรอะฝรั่งเศสเกาหน้า โอ้ชิโร่บอกห้าคุ้มอยู่นะสามหมื่น อันนี้อะไรเนี่ยได้มิโตมะ สิบสี่ทีบายมา ถูกจังวะมิโตมะพันห้า ไอคอนนะเปิดเลย เพราะว่าผมคุ้มแล้ว แบบแชมเปี้ยนซีซั่นนี้ ไอคอน ไอคอนแม่ง สุดๆไปเลยว่ะ ไม่ให้ลุ้นเลยไอคอน มีการ์ด ซี พี นะไปกดโค้ด มาครับตอนนี้เราเหลือการ์ดแล้ว เอาไปไหนกันเนี่ยไปนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ออมันน้อย เอ็ม ซี ไป เอ็ม ซี มาไฟด้วย บราซิล โอ้โหโกอลิสันมาเนี่ย อืมอลิสันเฮ้ยแปดหมื่น คุ้มนะอย่างงี้อย่างงี้คุ้มนะอลิสันแปดหมื่น แจ่มอ่ะ หรือว่าจะได้ อาร์ ไนน์ สิแล้วอย่างงี้ มาสุดท้ายนะผมว่าผมคุ้มแล้วตอนนี้ เออเลยไม่มีอะไรเสียครับ ซีซั่นนี้ผมคุ้มแล้ว ไปอีก โหอันเนี้ยตัวบั๊กปะเนี่ย ไม่บัก มูซา อ่านว่าอะไรวะ ยี่สิบสอง เอ็ม จี สามหมื่นเจ็ดคุ้มคุ้มคุ้มก็คิดไปคร่าวๆก็ประมาณผมได้ประมาณวันประมาณแสนนะแสน M แสน M ขึ้นนะแสน M บวก ไม่รวมเงินนะอันนี้แค่นักเตะแค่แสน M นะ ก็รวมเงินก็แสนนิดๆนะครับผมก็สำหรับซีซั่นนี้ผมว่า ค่อนข้างคุ้มนะ ก็สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ต้องฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ IceJet TV ด้วยนะครับผมก็ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ